ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Mickky Channel นะครับวันนี้เราพามาชมตลาด
ด่านสิงขร
อ่าตลาดนัดด่านสิงขรนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อน้ำทิพย์นะครับ จะพาชม
อ่า
ด่านด้านด่านสิงขรครับ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็น พวกเครื่องของใช้พวกมีแจกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีตู้เฟอร์นิเจอร์สำหรับเอาเอาไว้ตกตกแต่งบ้าน
ถือว่ามีหลากหลายเนาะหลากหลายชนิด
ใช่หลากหลาย แล้วก็มีหลายร้านมีทั้งของกินพม่าก็มี เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชายแดนพม่าเลย
อ่าพาใครมาบ้างครับ
วันนี้พาเพื่อนมาแล้วก็มีแฟนเพื่อนด้วย อันนี้คือเพื่อนน้องเองชื่อปูนเป็น เพื่อนของน้องแล้วก็พามาชมด้วย แล้วมันแล้วแต่ตัวแล้วแต่ชุดแล้วก็แล้วแต่แบบว่าพันไม้ด้วยไม้ไม้แดงไม้
เหรอ
อะไรประมาณนี้ มีเครื่องประดับก็มีกระเป๋าก็มี
อ๋อเหรอครับ
ก็คือ
โอ้
เลือกชมดูได้ มีของพม่าก็มีนะเนี่ยแบบ
เหรอ
เป็นแป้งธนาคารอะไรประมาณนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ย นี่ของกินของกินพม่าก็มี
เนี่ยนะอันนี้
อัน
ของพม่า
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องนุ่งห่มของแบบว่าเอาฝากยายอะไรก็นี้ก็ได้ เอาเป็นของฝากก็ได้ประมาณนั้น
นะครับ ราคาเป็นไงบ้างครับ
ตรงนี้เป็นราคาอะไรมั่งครับ แบบ มันเป็นผืน แล้วเหรอ
กว้างสองเมตรนะคะลูก
กว้างสองเมตรอะไรประมาณนี้
สองเมตรเป็นผ้าถุงใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นผ้าถุง
ใช่
ราคายังไงครับ
ราคาร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาท
ผ้าขาวม้าก็มี
ผ้าขาวม้ามี
ผ้าขาวม้ามีใช่ไหมครับ
สโลงมี
อืม
ชอบสีอะไรคะ
สีแดงจะสวยครับ เออเออเออสีสีนี่กันสวย
เนี่ยมีสีนี่ด้วย
อ่าอันนี้เป็นร้านหยกเนาะ
ใช่ร้านหยกเพื่อแบบว่าเขานั่นนำมาเลย
เนี่ยครับ สวยครับเนาะ
ใช่สวยมาก เป็นมงคลเอาไปตั้งแบบ หิ้งหิ้งพระหรือว่าตั้งเที่ยวใกล้ๆนั่นได้เป็นของเป็นของมงคลเลย
อ๋อเอาไปตั้ง อ๋อเอาไปตั้งบนหิ้งพระก็ได้
ใช่
เนี่ยครับ
นี่ก็จะมีพระมีพระพุทธรูปก็หลายอย่าง
เนี่ยครับ นะครับ ถือว่าสวยงามมากเลยครับ
ไม้เกาหลังมีหวีมีช้อนมีทัพพีแบบอะไรประมาณนั้น
อ่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับถือว่าของเยอะมากเลยครับ ถือว่าของ
หลายอย่างของเยอะมากมี
เยอะมากเลย
เขาประดิษฐ์กันเองแบบว่าเขาทำแบบนั่นมากันเองเลย
อืม อืม
เลือกดูได้
ถือว่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกตั้งของเก้าอี้เล็กๆประดับแบบนั่นก็จะเป็นแบบที่ใส่กล้วยไม้อะไรประมาณนั้น
อ๋อ เนี่ยครับ
อัน นี่สามารถห้อยแบบว่าห้อยข้างหน้าบ้านได้แบบ มันจะมีคำนั่นอยู่แบบโชคดีร่ำรวยอะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อ
ตรงนี้ในโซนกล้วยไม้ที่จะพามา
โอ้โห
นี่มีกล้วยไม้หลากหลายสวยงาม
ราคาไม่สูงด้วยเนาะ
ใช่ไม่สูงนี่สี่อันอันนี้สี่ตัวร้อยตัวละยี่สิบห้าเอง
เนี่ยนะราคาหนึ่งร้อยบาท
อันนี้ก็จะมีร้อยหนึ่งเนี่ยดอกสวยงาม
อันนี้มันมันอะไร ชื่ออะไรฮะ
ชื่อหวายแคะยาย่าค่ะ
โอ้สวยเหมือนยาย่าเลยเนาะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ถือว่า นะครับ
ราคาเป็นกันราคาเป็นกันเองแบบราคาแบบจับต้องได้
นี่พันไม้ อันนี้เงินหนาใช่ไหมเนี่ย
ใช่เงินหนาเนี่ย
เนี่ยฮะ
ร้อยห้าสิบบาทเอง
เงินหนา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลย
อันนี้เป็นเซียนของขลัง
ไหนฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเซียนของขลัง
เอาเนี่ยนะ
เนี่ยเขามีหมดเลย เป็นเซียนไปเลยของเขาประจำอยู่นี้
เป็น เป็นเซียนเลยใช่ไหม
ใช่ นี่เขามีป้ายไว้ด้วย ขนาดกระถางใหญ่ตั้งแปดสิบเนี่ย คือแบบว่าราคาจับต้องได้คือแบบว่า
เนี่ยครับราคาใหญ่มากครับราคาแปดสิบบาทนะครับ
นี่ไม่มีราคาจะ
อ่า
หลาย
ท่านใดอ่าผ่านไปผ่านมาก็แวะ
เลย มีถ้าแบบว่าถ้าชอบแบบว่ามีสีก็จะเป็นประมาณนี้แถวนี้เลย
โอ้นี่แบบ
สีหลากหลายมี
แบบ กระถางแบบมีสี
ใช่ตกแต่ง
นะครับ
สวยงาม ตั้งแบบว่าหน้าบ้านหรือว่าจะทำสวนสวนหน้าบ้านของตัวเองได้
โอ้ นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศในตลาดก็จะ
ด้านนี้ก็เหมือนเดิมเป็น
มีของให้เลือกเนาะ
ลมเย็นด้วยมี
ลมเย็นลมเย็น นะครับพันไม้ต่างๆครับพันไม้นานาชนิด อยู่ในตลาดนัดสิงขอนนะครับ
นี่แค่สี่ต้นร้อยเอง คือแบบว่าราคาแบบ จับต้องได้
สี่ต้นร้อยใช่ไหมครับ
ใช่สี่ต้นร้อยเลย
เนี่ยครับ มีของให้เลือก หลากหลายเนาะหลากหลายชนิด
ใช่หลากหลายเลย
คือมีครบมามาที่นี่ทีเดียวคือครบทุกอย่าง
จะเอาไปเป็นของฝากก็ได้เลยประมาณนี้
อ่าเนี่ยครับ
มีที่ตั้งแบบว่าหิ้งพระหลายอย่างหลายขนาดหลายแบบด้วย
นะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็น ของเล็กๆน้อยๆแบบว่าเวลาเด็กอะไรประมาณนี้เขาชอบซื้อกัน
อ๋อ
เนี่ยเขาจะมี
อันนี้ของฝากป่ะเนี่ย
ใช่ของฝากมันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เอาออกเนี่ยเอาออกได้แล้วมันก็จะดัง เขาเขาทำแบบ มันจะมีเสียงประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อมันมันเหมือนกับกบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
เนี่ยเป็นเล็กมีสบู่ก็มีตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกผ้าผ้าขาวม้าแล้วก็ผ้าย่ามแบบว่ากระเป๋าอะไรประมาณนั้น
นะครับ มีมีผ้าผ้าพันคอนะครับผ้าพันคอแล้วก็กระเป๋านะครับแล้วก็
ใช่
เอ่อของ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ ไม้เนาะ
ใช่ไม้เขาประดิษฐ์มาหลายรูปแบบคือให้เราได้ใช้
อ่า
บางทีบางบางทีเขาจะเอาแบบว่าถ้าเป็นแบบประมาณเนี้ยเอาไว้นั่นร้านแบบว่าร้านแนวแบบว่าไม้เรือนแบบเรือนไม้อะไรแบบนี้เวลาเสิร์ฟก็ใช้อันนี้ได้
อ๋อ
มีน้ำผึ้งก็มีเนี่ยแบบว่าน้ำผึ้ง ขวดละร้อยห้าสิบ
ครกลูกเท่าไหร่ครับ ครกอะครับ
ใช่หลายราคาเพราะมีหลายขนาดอันนี้ก็จะ
มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
หกร้อยกว่ามีสามร้อยกว่ามี
โอ้
จ้ะสองร้อยกว่าบาทมีจ้ะ
โอ้ครับ นะครับมีครกให้เลือกเยอะแยะเลยครับ มีหลายขนาดนะครับ
จ้า
ครับ
ใบนี้นะ
เอาสองใบ
จ้า อันนั้นใบลานอันนั้นเป็นใบ ใส่คุ้มบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวคมไปเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวคมไปเลย
คุมสองสองหมวดเลย
เออ ให้คุณแม่คม
<laughs> ให้ทวด
ห้าร้อยนะคะไอ้ถอนสองร้อยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกธนาคารอะไรวันนี้แบบทาหน้า
โอ้แล้ว
มันช่วยเรื่องสิวได้แล้วก็
ล่ะ
ทำให้หน้าขาวได้
อันเท่าไหร่
อัน ธนาคารนี่อันเท่าไหร่อะ
ร้อยเจ็ดสิบกระปุกละเจ็ดสิบได้
แบบประมาณ กระบอกละเจ็ดสิบจับต้องได้เลยเล็ก
เจ็ดสิบไป เจ็ดสิบ ช่วยรักษาสิวใช่ไหม
ๆใช่ใช่ทาได้เนี่ยมันจะมีแบบว่าแนะนำอยู่ประมาณนี้
โอ้ นะครับ
เราทาเราทาเฉพาะตอนกลางคืน
สองสองกระปุกได้เท่าไหร่ครับ
ได้ให้กระปุกละเจ็ดสิบ
อ่า
สองกระปุกร้อยสี่สิบ
อ่า อ่าครับ
เอาแบบไหนมั่งว่านหางจระเข้มีมะนาวมีสูตรดั้งเดิม
ช่วยรักษาสิวเนาะ
ใช่น้องก็ใช้อยู่เนี่ยคือน้องสิบเจ็ดแล้วน้องสิบเจ็ดแล้วก็คือมัน
อ๋อ อ๋อ
อย่างละหนึ่งใช่ไหมคะหรือว่าทั้งคู่
ช่วยได้ จะทาผิว
อย่างละหนึ่งพอ
จะทาผิวกายก็ได้หรือว่าจะทาหน้าก็ได้ทาได้หมดเลย
โอ้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพม่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับอ่าวันนี้ตลาดเปิดวันแรก
ก็วันนี้วันแรกพืชก็ประเดิมแล้วสามร้อยบาท
ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดจ้ะ
ครับ ไม้ส่วนใหญ่เขาเอาไปไปทำอะไรครับ
อันนี้สำหรับเอาไปใส่ต้นไม้ค่ะ
แบบว่าเอา
เอาดอกไม้มาใส่อันนี้เป็นใส่ในในรางเนี่ยค่ะ
เอา
อ๋อ ครับ
ก็พอได้อยู่ค่ะ
พอได้ใช่ไหมครับ
ได้พอได้อยู่
วันนี้แลคนเยอะไหม
ก็
วันแรก
วันแรกก็ยังไม่เยอะยังพี่เพราะว่าคนยังไม่รู้ทั่วถึงกันดีวันวันนี้วันแรกก็มีคนก็มีไม่มากค่ะ
โอ้
เยอะเท่าไหร่
ครับครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเดินชมก่อนนะครับครับ
จ้า
ครับ มีชาวต่างชาตินะครับเข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศภายใน ตลาดชายแดนนะตลาดชายแดนไทยพม่านะครับ ตลาดนัดสิงขอนนะครับ
นี่ อันนี้ก็เป็นร้านน้ำประจำหนูชอบซื้อกินตลอดอร่อยด้วย
อ่า เป็นร้านร้านน้ำประจำ
ร้านประจำประจำ
โอ
ใช่
้
ชอบมาซื้อกินที่นี่ปะนา ทำน้ำชาเขียวหวานน้อยหน่อย
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้เปิดร้านวันแรก หรือหรือเปิดทุกๆวันแต่วันนี้อ่าด่านเปิดนะใช่ไหม
วันนี้ก็ดีกว่าทุกวัน
อ๋อดีกว่าทุกวันนะครับ อ่าส่วนใหญ่ก็จะขายน้ำเป็นหลักเนาะ
ใช่
ครับมีมีอ่า มีหลายชนิดเลยครับมีหลายอย่างนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเจนาด้วยนะครับ อ่าอยู่ในตลาดนัดสิงขอนนะครับ
แก้วอะไรนะ
วันนี้เรามาบุกถึงที่เลยนะครับ
แก้วแก้วละสามสิบครับ
แก้วละสามสิบ
ใช่
โอ้ถือว่า
สามารถสั่งแบบว่าตามตามใจชอบแบบว่าตัวเองชอบกินประมาณไหนหวานแบบว่าเราสั่งหวานน้อยหวานมากพอดีพอดีแล้วก็ได้เลย
หวานน้อย อ่า ครับก็สามารถสั่งกับ เจนาได้เลยนะครับ
ชาเขียวหวานน้อย
แก้วละสามสิบบาทอันนี้อยากจะให้น้องฝากอะไรกับ
ประมาณ
เพื่อนๆที่กำลังจะมาเที่ยวที่ตลาดนัดสิงขอนนะครับ
อย่า ค่ะ อยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวที่นี่ได้แบบว่ามีของฝากไปให้คนอื่นแบบว่าจะฝากแบบญาติๆหรือว่าคนที่รู้จักก็ได้ค่ะเพราะมีมันมีแบบหลายอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์กล้วยไม้แล้วก็มีเครื่องเครื่องนุ่งห่มนุ่งห่มแล้วก็ มีน้ำแบบให้แบบกินได้ด้วย
อ๋อ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะแบบคนจะเริ่มทยอยมาเพราะด่านเริ่มเปิดวันนี้เป็นต้นไปแล้วก็
อ๋อ คือถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ก็คือนักท่องเที่ยวก็จะเยอะ
สามารถ ใช่
ใช่ไหม
นักท่องเที่ยวจะมาเพราะเริ่มเปิดกันแล้วแต่ว่าข่าวไม่ได้แบบ ออกไปมากประมาณนั้น
อ๋อ
จะเริ่มเริ่มกระจายไปเรื่อยๆสามารถมาท่องเที่ยวได้
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทิพย์มากเลยนะครับที่ ที่พามาชมบรรยากาศภายในตลาดนัดสิงขอนนะครับหรือว่าตลาดนัดชายแดนไทยพม่านะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ
ค่ะ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ขอลา
ครับ